วิสาหกิจที่มีจักรโพ่งนะครับในการเย็บตัดเย็บในพื้นที่นะครับก็ช้าแต่ชัวร์ได้แน่นอนนะครับ ก็ตั้งแต่เราทำการเปิดจองนะครับก็ได้รับเสียงตอบรับดีมากนะครับตอนนี้เรามียอดสั่งจองเข้ามากว่า ห้าพัน ตัวนะครับซึ่งทางบริษัทประชารัฐรักสามัคคี ที่ได้รับไปดูแลต่อในเรื่องของการผลิตเนี่ยตอนนี้เราก็ได้มีการประสานกับทางวิสาหกิจชุมชนต่างๆตอนนี้เราก็จะมีเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนอยู่ ห้าถึงหก วิสาหกิจที่เข้ามาช่วยในการผลิตนะครับซึ่งก็จะเป็นกลุ่มผู้ผลิตที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็อาจจะมีเรื่องช้าบ้างนะครับแต่ว่าทางทางผู้ดูแลเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็พยายามที่จะ ทยอยส่งมอบให้กับท่านผู้สั่งนะครับให้ได้ใส่กางเกงกูปีพลัสกัน ทุกคนนะครับตามที่ท่านได้สั่งมาครับ
ตอนนี้การเร่งการผลิตเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ตอนนี้ก็คิดว่าในช่วงสงกรานต์นะครับหรืออาจจะเลยช่วงหลังสงกรานต์ไปอีกนิดนึงนะครับในออเดอร์ยอดทั้งหมด ห้าพัน ตัวเนี่ยน่าจะทยอยส่งมอบได้หมดครับ
ครับผมตอนนี้เนี่ยไอ้ ยอดจำหน่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบนี้เนี่ยจะมีการพิจารณาในการรูปแบบโปรโมชั่นหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับท่านครับ
เราจริงๆเราคุยกันอยู่หลายฝ่ายนะครับว่าอาจจะมีการปรับราคาขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคือเรากำหนดราคาไว้ต่ำเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยซื้อใส่สะดวกนะครับซื้อใส่ง่ายแต่ว่าเราก็หารือกันหลายๆฝ่ายแล้วนะครับก็คิดว่าคงจะคงราคาเดิมเอาไว้ นะครับแล้วก็ก็คงจะ ขายราคานี้ไปอีกสักระยะเลยแหละครับ
ครับผมรายได้จากตรงนี้จะเอาไปใช้ทำอะไรยังไงบ้างครับ
สำหรับรายละเอียดตรงนี้นะครับเราได้ร่วมกับทางจังหวัดนะครับเพื่อที่จะได้นำไปสร้างบ้านให้กับผู้ที่ยากไร้นะครับหรือผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับก็เป็นโครงการที่เราทำร่วมกันกับทางพมจ.ครับ
ครับผมไอ้เรื่องกางเกงกูปีพัฒน์ของจังหวัดศรีสะเกษนี้ไม่เลยจะฝากถึงชาวศรีสะเกษและชาวไทยทั่วประเทศครับ
ก็ก็ฝากเชิญชวนนะครับท่านที่ยังไม่มีนะครับท่านก็จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับแล้วก็ อาจจะรอบ้างช้าบ้างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้โรงงานจากต่างประเทศนะครับเหมือนเหมือนอย่างที่อื่นเขานะครับเราพยายามที่จะทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ใช้กลุ่มวิสาหกิจที่มีจักรโพ่งนะครับในการเย็บตัดเย็บในพื้นที่นะครับก็ช้าแต่ชัวร์ได้แน่นอนนะครับ
ครับติดต่อสั่งจองได้ที่ไหนครับท่านครับ
ก็วันนี้ท่านก็สามารถสั่งจองได้ที่ Facebook เพจบริษัทประชารัฐรักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อสังคมจังหวัดศรีสะเกษนะครับหรือที่ Facebook หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าท่านสะดวกท่านก็อาจจะเข้ามาสั่งจองได้ที่หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ครับเมื่อเราได้จัดส่งออเดอร์ตามที่มีการ pre-order มาเราก็จะมีผลิตไว้บางส่วนเอาไว้รอขายสำหรับท่านที่ต้องการก็สามารถเข้าไปซื้อหาได้เลยครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ